สบายดีท่านพู้ชมเมรีข้าพเจ้าเองจะพาท่นนานผู้้มนะครับผูเกี่ยวกับวีรบุรุษของศาสตร์ล่าอีกท่านหนึ่งซึ่งเพิ่นนนเป็นไผและเป็นยังรัฐบาลจึงให้ความสําคัญให้ความเอาใจใส่ในการก่อสร้างหูปั้นเพื่อประดิษฐานและก็เพื่อสมโพธให้พระสชนคนลาาโดยเฉพาะเม่นพระาชนอยู่ในท้องถิ่นหรือผู้ที่กลาไปไกลมากเมื่อเวลาได้เห็นได้ไปสักการบบะบูชาแล็กเพิ่นเป็นยังจึงว่าเป็นวีรบุรุษของศาสตร์ล้าอีกท่านหนึ่ง สันเบืรอนีเราจะมาเฮียนหู้ไปพร้อมๆกันเจ้าก,ก่อนอื่นครับพระเจ้าอยากให้ท่านผระสมเลยครับผู้ว่าการที่จะนําเสนอขังพระวสสาในสุดนี้บนมีจเจตนาเพื่อเราพระวสสาห้มากเป็นการคัดแยง,งระวังถอยคําใดที่บอกออกมาซึ่งเป็นถอยคําที่เพิ่นใดมีการคัดจอนและก็ออกมาจาก Art and Culture offlow เพื่อเป็นการนึกถึงบุญคุณความงามความดีของผู้ที่มีพระคุณต่อแผ่นดิน ต่อผู้ทีปกปักรักษาบานเกิดเมืองนอนแสนงคำารเจ้าคิดว่ามีความสําคัญหลายต่อประชาชนคนเล่ารุ่นหลังในการเฮียนหูเพื่อเอาเป็นแบบอย่างที่ดีในการประกอบส่วนเขาในการสานซาพัฒนาประเทศศาสตร์บ้านเมืองและก็มีจิตใจหักศาสตร์อันสูงส่งนั่นเองจะเพื่อมาเป็นการเบาไล่ห่างบันี้ห้าโมหูจักกับเพิ่นเลยทัพพุ่มสมังวีรบุรุษอีก่านหนึ่งผู้นี่เพิ่นม,มีซือวาพอกระดวด เป็นคนเมืองพินแขวงสวรรณเขตมีสื่อ่าอายี่พ่อข้องเพิินซือ่าอายัง่งส่วนเผาบรูมาจากผู้เพียงบริเวณและแม่ของเพิินสือ่าบุญถมเป็นคนเาผาภูไทยเสือสายขอมซึ่งมีพระยากระตอเป็นเจ้าก๊กเจ้าเราอยู่บริเวณบานบรูร่องพารูพาร่องเมืองพินมีลูกน้ำกันสองคนคือผู้ก๊กสือ่านั่งกะรวย ผู้ที่สองซื้อว่าแ่าอายีหรือพอกระดวดท่าอายีหรือพอกระดวดในสางรอครั้ว,วกินดองกับหุ้นยิงคนหนึ่งอยู่บาทเดียวกันโดยมีทายาทน้ำกันสองคนผู้ก๊กซื้อนั่งกระรวยผู้ที่สองซื้อว่าแ่ากระดวดในรนยะอแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพในยุคฝรั่งเศสที่เมืองจำพอนแกงกอกพองเพล่นในนํำเอาลูกไส้กระดวด ไปเคลื่อนไหวนำ้ำดังนั้นคนเศร้าเมืองจำพอดจึงเอืนทาวอาซีวาพอกระดวนด,ด้วยน้ำใจฮักซาดใได้่ดซึมซับการโตสู่เพื่อบานเกิดเมืองนอนจากพอของเพิน่นจึงเป็นแห้งบดันใจเฮดให้เพิ่นก้าวขึ้นมาสู่แกนนําในการนำพาต่อสู่เพื่อต่อต้านกับการปกครองฝรั่งเศสในครั้งนั้นพอกระดวนเป้น,นเริ่มต้นการเคลื่อนไหวต่อต้านฝรั่งอยู่เมืองพินด้วยการปุ๊ารวมค้นควายเพื่อต่อต้านฝรัง่ง และจัดตั้งกำลังเพื่อเคลื่อนไหวการเก็บสวยสอาอกรและเคลื่อนไหวปุ๊อารมณ์นำใจหักสาหักบาดเกิดเมื่องนอนด้วยลายหูลายสีสันเซนหลัรประวัติความเป็นมาของส้นสาตร่าโดยเฉพาะแมนสมัยที่เมืองเล่าเฮาเสียเอกลัดห้แกยสยามวิรกรรมของการโนหือขืนเพื่อกอบปูเอกลาดของเจ้าอนุวงศ์และการกระทําของสยามกับฝรั่งเศสในการแบ่งปันดินเล่าคนเล่าออกเป็นสองผูด ในปีคศ1893ดยเก่าดังนั้นพ่อกระดวดก็ถือไม้ปองประกาศนำจับจากฝรั่งเศสเหตุให้พ่อกระดวดก็นี้ไปเคลื่อนไว้อยู่เมืองจำพอนแขวงสวรรณเขตต่มีการจัดตั้งกองกำลังขบวนซือว่าผู้มีบุญขื้นทีบานคำซิดโดยการเตาห้มผู้หักศาสตร์มาจากไร่ชนศาสตร์ชนเผาน่าในลาวในขังนั้นซึ่งมีญาทานแก้ว อแกวซึ่งเป็นคนละคนกับองค์แกวที่นำพาขาบวนต่อสู่อยู่ทางภาคใต้เป็นทีปรึกษาฝรั่งมีการตั้งขบวนการและฝึกแอบที่ได้หยุดดีแล้วเสริมอาวุธและสเสบียงอาหารดีแล้วตกมาฮอดเดือนพฤษภาปีหนึ่งพันเก้าหอยหนึ่งพอกระโดดโดยนำพาการต่อสูงกับฝรัง่งโดยยืดเอาหองการไปสนีในขายทหารของฝรั่งอยู่เมืองสองคอนหตดให้ทหารฝรั่งด้รับบาดเจ็บและตายเป็นจำนวนล้วงหลาย ส่วนที่เหลือเมนนี้เขาไปเมืองสวรรณเขตภายหลังยึดเอาเมืองสองข้อหนึแล้วก็กล้าเกี่ยมขึ้นยึดเมืองสวรรณเขตเฮตไหฝรั่งเศสยานกลัวเป็นที่สุดดังนั้นฝรั่งเศสจึงส่งทหารจากกองปราบจากตุงเว้นเวียนและผากกลางของเวียดนามสองกองมาสมทบแต่บ่ได้ผลตกมาหอดวันที่19เกเมษาปีนปี1902ขบวนการค้องพรมกระดวดได้ปิดล้อมตัวเมืองสวรรณเขต แต่ได้มีการโจมตีห้องการแขวงไปสนีแขวงจากนั้นก็ปิดล้อมค่ายทหารฝรั่งอยู่ทีใจกลางเมืองสวรรค์เขตทั้งสองฝ่ายไในมีการสู่โหกันอย่างรุ่่่ืดจนเหตุให้ฝรั่งเศสเสียจำนวนพลเป็นจํานวนลวงหลายฝรั่งจึงได้มีคําสั่งเอาทหารหนึ่งกองจากภาคใต้เวียดนามาสมทบอีกฝรั่งในยิงปืนใหญ่เข่าส่กงกําลังของพองกระดวดเหตุให้กองกําลังของพองกระดวดเสียชีวิตไปในคางนั้นสองหวยกว่าคน บางเอกาสารบอกว่าสามหอยกว่าคนเมื่อเป็นแนวนั้นพ่อกระดวดจึงสัง่งให้กกงกำลังขค้งตนถอนออกจากตัวเมืองแต่ถอยไปเคลื่อนไว้ถึงเขตเซโปนเพื่อปรับปรุงขึ้นใหม่แต่ก็ถือศัตรูไล่ตีดังนั้นท่านจึงได้นำขบวนการดังลกาวกลับคลื่อนไปเคลื่อนไวย้ยุทีเขตตรงคำซีดวนเมืองแกงกอกปี1 9 0่งกอฝรั่งในปิดรอบในบุกโจมตีที่หมันขค้งขบวนการต่อสู่ขค้งพอกระดวดอย่างนักดวง สุดท้ายพอกระดวดได้นักสู่ของพิ่นจำนวนสามหอยคนก็ถือจับได้แต่ได้น,นำไปประหารชีวิตอย่างโหดไหี้ยที่สุดโดยการตัดข้อและได้ทิมพ่อกระดวดลงใสน้องอิงเส้นทางจำพอนหาสองคอนนับตังเตนั้นมากระบวนการโตอสู่ของพกกระดวดโกสินสุดลงหย่อนวีรกรรมของพกกระดวดที่เป็นการโตอสู่แห่งเป็นความอิสระภาพของลาวรัฐบาลเล่า จึงมีมตัตีให้มีการรอหูเหมือนพอกระดวดขึ้นเพื่อนำไปประดิษฐานไวที่แขวงสวรรณเขตจากธรรบุษมนันถือว่าเป็นประวัติย่อและกับการเคลื่อนไหวการต่อสูบเพื่ออิสรภาพของปวงสวนลาวฉันขับมเจ้าก็ได้คัดจอดไม่ให้ทรมมนมุษมย์นะครับผู้บางจุดบางส่วนขับมเจ้าขาดวานาจะมีเหนือในไลายไปกว่านี้อานนมานีเฮาจะมาเบิงเกเจากับภาพการเคลื่อนไหวในการแห่สมโพธอหูปั่นพองกระดวดอยู่ที่แขวงสวรรณเขต ขอขอบใจวิทย <ersch> ุกระจเสียงแขวงสวรรณเขศธรรมดาเนี่ยนี่แหละทังชินรวัรขึ้นมาเมื่อเดันโ้นี่เาเด็กกันทั้เทนรดเดเป็นโอ้โอ้โอ้โเออเออาเอาเอาเการวมรวมประถุปัญใจเนาะพอธรรมดาพอแม่พี่น้องาปเทาเนาะเอาจากโคจากทงก็ได้พี่น้องจากโคจากทงก็ได้เนาะนบจะห้อมเออเป็นสิริมงคล เออดอกไม้ทุกเทียนพี่น้องวางเพื่อเป็นการสักการะบูชาให้เป็นสิริมงคลแก่กับชีวิตของพวกเขาเมื่อนี้ต้องคิ้วมาถ่ายทำจนพิเศษมาเหน่งเจ้าเออาขแล้วจากยับรายการยืนเจ้าทรงเย็บพ่อเช้าพี่เจ้าทังเอฟเฟพ่อชุดเจ็ดสวันดิเกศเท้าเออแล้วก็มีทั้งนักข่าวน้องน้ำเพชรน้องนำเพชรแกรมีทั้งชีลับพันเออทั้งนักขิตสวันพัฒนาสวัสดิเก็บจับภาพอันสวยสดุปงาม แล้วก็นำใจความสมัครี่เป็นน้ำนึงใจเดียวของพี่น้องชาวนครไก่ทอนพบิหารของพวกเอาก็คือชาวแกงสมานเกต อาจทัทงเซโน่รืคนโกแ้งแหงเี่นอก็ได้เทวาพท่นงทำเทโน่กับโคดหลละผู้พี่คือคุมกับก้างคุณคือคุมกับเปียแเ่ว่าบ้านเฮาดีพ่อยิบกับพ่อถึงได้เาว่าทวะเป็นลิบิตไหมปรากฏการทางด้านธรรมชาติทั้งั้จริงงขางสุภาพแมนว่าัธรรมดาเดือนนี้นี่ไม่มีผลเม่นม่เออแวว่าิิอันดาอิของพอกกระโดดด้ละเออเิว่เจนี่มาหอดมาถึงบ้านเกิดเมืองดอนล้วใบจาหวานเออแล้วก็อ ไก่สีฮอดยาเป็นเท็ยนนะเอ้ขอพ่เมพี่น้องเท่าลูกหลานชาบ้นในเขตแล้วเอ้นไอ้่าไอ้ฝนอีกตกลงมาเอ้ยทั้งทันนเิส่วนกากกับก็อยู่ทั้งสำหรับวัตทุปัจจัยสำหรับสมักิของเต้นเกาขึ้นก็ได้ด้วแต่ด้วที่เาู้ใหญ่เหมือนองค์ประกอบตวตัวก็่ไทอด้นขัดกนได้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 ไม่ได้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 ไมไ่ไ้ไได้ไ่ได้ไ กแห้งเตยุนหเเอาเฮกเด่อเดกันเ้อเดอเไม่จำกัดนี่อชุดเขาจะคอยว่าก็ดีค่ะว่าแล้บุคคลมแดงมือก็กมจใชแค่เอกไฟเฮงนะก็ดีมือเป็นท่งเทาก็อยู่หักาพวกคงแข็งกัได้เด้อเอาเฮไม่กัดนี่อ้ยสัวชาติว่าอันนาบุญสนห้กว่เฮเหนทีนี้ไปาเพาะนี่พ่เนท่าความสัมพันธีวัระนันเป็นชิดเ็นใจเดียวกันของพ่อแม่พี่น้องสานนครไปในสอนพิม ก็คือท่าแข็งสวัสิเกศพวเขานาะนี่ะคุณว่าจำคิดจำใจลูกหลานหอกระโดดแ้ๆนี่นีเป็นพีเออ้างขนใจแทนขอาวี่นตองขาแขงสวัสดิเกพวกเขาน่อ่าอ่าว่าคมูลไปดูวาสมัเกงพวกเขานี่ทั้งบัรบุรุษหลายทางเออหลายทางเลยก็นั่งที่นั่มีที่ละบุรุษเออทังบาบุรุษทั้งะบุรุษแทนอ่าือว่าเป็นพีแทนที่มีความ กอากาอาหารสำหรับาวนาเกตพงทธาวนนะพี่น้องเอ่อเป็นลูกหลานของกระดวดโคนดีาโดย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 กบบขึ้นย้ำเลยพอน้โอเคเนียแล้วเรามันก็คงเรียนเนี่ยคนที่เยนหน้ไม่ใช่เสียงให้เสียงเหมือนกันเออออ้าวขอบคุขอบใจลูกหลานของกระดวดดีอกดีใจ ที่ได้มาสอนหาครับค้พวกปันหล่อเหมือนขออุปถกรหลงขอพวกเขาได้กบีบรรดาน้องๆนักเรียนนักศึกษาพอได้เออที่คือจิมมาจากทางบอกรแบบไปดถือไปนั่นอนนอนๆเท่าก็ได้เออแอบกันไปนี่ละพี่ดอกมาไแ้กนีเพื่นจะพักหี่หอปาะกาอีขึ้นนึงพี่ดอกเอเออแล้วเบอร์อื่นเนาะเบอเท่าเี่ก็ไม่แปลกคนก็จะได้มีการแช่เออไปนละข้อประกาศกองประเทศเส็จทางอนึ วงนี้เนาะเออในการเรียวไปตามวงเวียนใจนกเขาหันกระล้มถนนก็กระโดดแล้วกระเข้าไปแถวๆหัวลูกโป่งคือว่ามัดหอที่สำคัญของเพิ่์นหนึ่งทั้งครอบด่วนเพิ่์นต่อสู้อยู่หันไดโอ้เออโคตรจังหวัดที่หลบหลบลบเออเห็นบมดได้เพลงเนี่ยอย่างที่เพิ่์นพาราน่น่ะเออนั่นแหละ

โอเคขบจะได้ครณาวละครกาชนบริหารถูกภาคเ่วนจะได้มาจบนบาบุญเฮูล่เหมือนของกระโดดสำหรับว er yeah. ันนี้ขอให้คุณคับลที่ดุดีไม่แห้งหายเท็บายไข่ไข่พันาดลกาขาอจากผลิตเก้าขอบจะได้ดูเด้ดอขัดจังบขาไปกั้งนั่นแหละดอดังกันด้แหละจะที่เอามือได็จัดีเอาไหนกันแะ เออมานี่ได้สดให้ก็ดะพ่อแม่พี่น้องทุกทั้งฟ้าแน่เน่ยที่ว่าเพิ่นบ่ได้มีโอกาสได้มาฮู้ว่าสนาในกรบนาในครั้งนี้เก็สามารถที่จเิลตั้งแต่8:00นเด้อเป็ทั้งเป็ทั้งขบวนจ้ะเริ่มแห่ออกจากหวังกาตอน8:00นถึงน้งปงเป้เม็ทัเั้งัปดงเด้งทงเป็ดทั้งเปดทั้งทั้งเั้งทั้ง้ง้ปง ขึ้นไปที่สถาน่ยู่แีนอนุสาวรีย์พหลกระดดเด้อหรือว่าวงเวียนอยู่ตนาห้อหมอแฟงดี้ห้ยใจหอบหน่อยกลับมาชดขงวทังจากกระดิ่งนับออกจากธนหล้ะครับว่าอภินดาต้นทัพี่น้องคือทั้ง ภาคเอกอันนั้นเป็นชุดท oh well uh, ี่สองชุดที่สามหลักนคือ้างบไฟแมนชุดที่สี่มากก่นคือ้งครสุพขทเจ้าชุดที่ห้าก็ี่น้องเาเนครนครเกษตรสีหานเจ้าเป็นชุดท้าเมื่อเกดอกเป็นสมาชิเกดแมนถึง่าเป็นชุดุดท้ายับบนทุดท้ายกวหนุ่ยเนาะั่นก็เออพามอื่นกะพี่น้อง มอดกมาน่บวนดจุดไ้ปท้อยางแค่กินเนี่หาาหอ่านัข้อมนพีนานแต่คนได้แตุ่ดไมปทเองแต่จุดไมแท้แทนตั้งขบวนในดิตนาพมองแทนกันเตเอาเมื่อวันะบาณวันอื่นแปดโมงแปดโมงแห่ออกวการแอะไรกัประมาณสิบเอ็ดโมงนเพื่นจะได้มีการยกอย่องฮุบล้อมกนองค์ประกรบด่วนตูแทนตั้งแต่ี่เราไปเท่ากับสมัไปวไดไปวในขบวนการในง ี่ได้มาสั่นซะเออแต่ว่าสำคัญที่สุดก็ขอให้พี่น้องประเท่าได้อาจะใส่เกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันพญาคอบิซิด -19 เนาะอันเดี๋ยดเดียดกัโอ้แต่ละมืองเดียกัมีการแพร่ระบาดวงร้ายได้ร้อยสองร้อยสามร้อยหรือว่าสี่ร้อยก็มีนะแหน่แน่งเออนับทั้งเป็นกวดแบบเด็ดคนไม่กวดได้จนเองหรือว่าไปกวดอยู่ห้องนอนยังจางๆโรคกระเทาะก็คือว่าปวดธรรมดาเนาะเออ่ถ้พาพี่น้องป่าเท่าอเจส่เกี่ยวกับมาตรการป้องกันตนเองใส่ผ้าปิดปากบอเออทางสารยาห้างยังจางๆแล้วกับ มันลักมือรัพี่น้องเนาะแบนอันนี้กันสามารถสกัดกันใน่วนใน่วนหนึ่งบ้าน่วยเอ่าก็ที่ว่ากับบนนเฮอ่าฮู้ปัดรอเหมือนองค์กสะดกของบ้าใกล้ถึงหอดตุดไม้ปลายทางกิัข้าวซึ่งอาจุดผักตัวเขาู่ทั้งหองกระกานควบคุแผลนัก้ออื่นเศ้าทวารท้องเสียได้ทั้งพอต้องแม่ต้องการทยับมาอวาในกระบวนการที่ยแน8โมงครับสามาเจ้าพวกก็จดีระวังสุขภาพนอกประมา8โมงแต่ช่วงประเาณ8 เพราะว่ามันยนีะได้มีการให้อีกครับหนึ่งวยนะลกระช้จะมีขบวนทอดหักอีกกระนึงโดยสะพอะแมนยูแถวๆทั้งวันรุคงนองบอลบอลรู้แมนเนี่ยสมมุัิสูบขาเพานั้น่าสั่นในด้านกระเจี๊บบรรดาการปกครองของแขวงนครก่ตอนพมิหารบรรดานักธุรกิจบรกงาทหารตำรวจอนความิดคนในพิอพนในพิเศษจะเป็นยังจะมีขบวนทอดักเนาะหลักสีของพิน้องชาานครกนพิหารขบวน เจากที <Merci. S 2> ่เสือเลี้ยงเสือเนี่ยแล้วกที่บวนความความรู้เป็นส่กเลย่อนต้องทำก่อนเลยเออนั้นเกี่ยวกัต้นต้นปรด็นวาเห็นที่เราไปเ้าิปว่าที่โอกาสที่เงินใช้จากสมารถไปวกับนการได้ที่เราอ่าเดนก็คือวเป็นกาตลาร่วันช่อาราเป็นที่เกียได้คมร่อในการต้นแบบด้วยนโอ้โหที่นี่จะนีนี่ได ค่อยู่ที่หอว่าการสแขงนันจะได้แต่้การฝักที่การพนหักกรดยืดแบบงอกบบโค้งแต่งอาบาโค้งงอยบบคีงแบบงอนนบ้งบอโ้งแอแเบโค้งแบงอแบบงอแเบ็อแบงอแบบงอแบงอแบบงอแบะบบงงอแบบงอแบงอแบบงอออบนคออบบงอออออแบบบบแบนเอแบบอแบบงจแบบงบบแแบบงแแงอแบบงองออแบบงงอแบบงอ เออีทีอาีงทีอันเินชุบผ้าโนเหมือนของอกรดขึ้นขึ้นแงนมากทะขอพอผมแก้ได้หกายอย่าราเขียนที่เขียนจะเขีจะ่นักเงยนนับศึกษาตลอดถึงระดับระกักองทุนบ้านที่ได้เขาวป้ายโหลดหกซูลส้ๆฮกระมวลมันอนาปจุเลขทั้งหนา ปกติไ่ได้กันตที่เราเปิดตึกระมืออกเกิดตึรั้ะพงที่ของโครงการของครอบครัวขกษตรกัสดงอตนในแนวสมัสิเกันทุท่านอ่านับการควบค้องการนํำพักรัดทุกปักตวนออกแที่พอเด้วยปที่ออกไปต้นนี่คือว่าออกมานอกถาดาพาาแห้งรอนค่บ โดยด้ยสมัยดี้บดข้าส้กาอกรณ์สะดวกนอสดว้าวยสนกาอ่าในการเชิ่อมทางไฟมาอ่ามาดาซฟอร์รวมไน้ยกับทว่ารถสาสาทางสบนว่า็อความมีน้ำใจของแน่อ่าเจ้าสวสนกีองเาีเจาะจะได้หมดต้องนาในทานีนกระจอกิว่าเป็นบรรยากาสวยดงานของพวกเขาได้แม่อ่าที่ว่าาวแกโอ บ้นลมเงินขององค์ปกรดวนใกล้ที่ฮอดบนซุดที่พักเช่ากันละเนี่ยกับของปกมบใจเป็นยังถูกภากบควนโดยเตพาะกอทางไอท่องกโตปกโตเออทางขนาภผพากระปกครองแต่ละคุ้มต่ละ้าที่ได้ให้การสนับยันดีว่าแต่นอกจากแต่ยังมีเอ่อดอกไม้ดอกตองดอกงบ่กเต่เะ่อดอกไม้ถือเพียรืนว่าเป็นประจุบปจจัยต่างๆอ่น้าในพื้นไฟนีละเครื่องต้นของฝากไก่แก่ทีมันขบวนแห่ของ หูป um er> ัดลอเหมืองพวกกระดูดของพวกเฮาถ้ากขอขอบใจหลายๆอทุกนจงไปรถสถานีเฮาไนหาแฮงเด้อพี่น้องเด้อจากทุกุกไปเ็บมีอายุมันคนยืนเจ้าเก็บจะได้ความไข่ยมีมีแต่ักมีแต่รวยเออใกล้ละใกล้ละทางาาูเพิ่นก็สถานที่เียอยเจ้าเออกละกีพิธีอีกคันนึงเบ่สภาพเว้ยจะฮอดมาถึงแล้วก็ได้ สาวเมาดำกันเด้อท er ัางเดือส um> ักงหเดอมาเออแห่มาคนได้พี่จอกแกั้งจอกคนได้ิจอกแตแข่งคนยิบหยับไปเออมีหมิบหมายสำคัญของบนการเดมนแป0แปลกูนช้าเหรอพิษริงนะเดือนอเมษาขอดีเป็นเดีอยที่คตรโคไรก่อนหลาแม่เนออพวกที่เกือนเมษาในละฮอโอาวหลายแมนแต่ว่านี่พี่คนตตสี่นือว่าเป็น แต่ประกฏการณ์ที่แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาพี่น้อง กะหมายความว่าอิทธิฤทธิ์ของพวกปั้นโอของกระดวดนี่เพิ่นนะัคกานี่ยออจะนี่อยู่นะจ๊ะแม่เออนอกจากเพิ่นที่ว่ายังมีชีวิตต่อิต้ตันกัมสตูที่ว่าบัประสงค์อันนดๆนี่กับประเทศชาติเป็นเพื่อนเลยเจ้าขนาดพวกปั้นไฟนยังมีอิทธิฤทธิ์เจ้าเจ้าขึ้นฝังเออเออครับทิ้งแล้วนี่ก็คือดังที่ฮัลคูจังทุกการเนี่ยของกระดวดีเฟิร์นปั้น่ว่ามีวานเซนจัตมาเราจะเป็นทางการศิกาอาคมตกางกับ ระดาใประดุยอดาเป็นไปเรียกีสถาบ่มในการปราแพรกต่อศัตรูที่มาสริรัต่างๆของาพวกเอนั่งกอยาเพิ่มข่าคณนารกมกัรคจะมีการบอกว่ารถจอดอยู่บกแจได้เออา่เมื่อกี้ในแนข่อยบสสุน้รเอ้ยโทษหลายๆลืยูอลืมลืืม เมื่อนี้ยู่สวรรค์สำหรับตอนนี้เนาะแม่น19องศาฝนก็หยิบตั้งแต่ตอนเช้าจนเดียวนี้ก็ยังฝนตกแต่ว่าเรต้องแฮนงมต้นบ่ายแต่ว่าหนาวได้ตอนนี้19องศาโอ้ยเนาะแปดชึ้นล้ว แักแนมเนี่ได้แนมเป็นอันหกศูนย์สามสามเห็นเต็มเต็มบอกเมื่อกี้นี่นะเห็ดจะเห็ดอีหยังแน่บุกหัวโตเลยลืมขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆต่อไปอ่าอ่าจะได้จากคณะนิมนต์อ่าเข้าไบเข้าไการอ่าได้อ่าเป็นส่ก็ไล่ก็แช่ให้เด้อก่าอ่าอับต้อนอ่าแขกสัตเอ ประชาชนี่นดีขอให้ยิ้งอใอดมาถึงแล้วต่อไปก็ับขอให้ทงานในมุ่นขนาดเพื่ขอูดอาจารับชายจันวยบวในั่เป็นพี่กครับอรหทานในมุ่นขอบคณทกหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้เอตตอนครับอน้ทน้น่สืบอผ้าที่ มี่วนรเนาะรองกรท่าน้ามาชื่อเปตา่างทม่มแเป็นผูที่ต้นน้ำเราประโยชน์จะเลือนขั้นได้้อกเตอกน้บรารในคนเอนั้นต่อจากนั้นเาทางรการู่้บริการจะได้

หลังจากได้รวมผู้เข้าแข่งขัแล้วกันตามอัธยาศัยนองไทยโู้พิชิตระดับอาณาวักรทีมอาโยตั้งแต่ตอนนี้เนาะจะได้โอกาสก่อนมูเลยเพราะว่ามืกอื่นนั้นอาจจะมีประชาชนเศรีแน่นนะหลายกว่านี้แต่มื่อวันนี้เขามาในสัมนี่การที่ว่าจะได้เห็นก่อนงูเพราะเราหมดนานรรศรัทธาความหมายของตาชนทุกท่านที่มาชม

นี่เด้อนี่เด้อสถานที่อยู่ข้างๆหุบหลบบอกกันหมืยโดยนมาสการแห่งนักมาตรการยาบาลีญาสุสนระมาลกมหาบุญญาลักเนที่ได้เห็นถึงความสำคัญอยากนนำพาพอแมรปสะซชนไล้มาับมาตอน จะแม่น่หนาวหทาวน้อยๆอันนี้เก่งกระโดดเขาคุยไงเขายังหนาวเนาะวันนี้อากาศหนาวหลายเด้ออยู่ทางสวรรคภเขตหัน19องศาตอนนี้ฝนจะต้อกินหยิบใหญ่ๆตกตั้งแต่ตอนเช้าคุณผู้สื่อข่้วเสียงกอบกระโดวยในนามว่าเป็นคนอีหากเสียสารัพเผื่อประเทศชาติบ้านเมืองเผื่อความอยู่ยังมีซุปของประชาชนแม้ว่าจะต้องเพื่อ อันนี้คือเป็นการที่คนกินคนนี้ได้ตัวเด็กก็คือว่าแม้จเป็นคนธรรมดาเนาะเป็นประชาชนธรรมดาแต่ว่าคนนั้นคนธรรมคนนี้คนที่รมปฏิบัติคนสูงส่งไรแม้แต่คนธรรมดาเนี่ยันยังย่องย่องเหมือนเขาเป็นมาในวันนี้เนาะ มาย่อมาย่อคนนี้เดนด้มาส่งซื้อมาส่งซื้อนี่คุณยาคนดีคเินมาเนนอตใหญ่ตาวาันน้องางคนี้ไม่ได้เห็นเนฐานนางดาวนเซซเลียนวนน่ะแนเขาว่าาแขวงขึ้นขึ้นไม่หักขบวนฮุบหล่อกระโดดแต่หลายมือก่อนแล้วไอหักยุ่งแลเขาลงเวงจันคุณนาจะเดินทางมาฮอดสวรรคเขตพร้อมกันกับฮุกหล่อนี่แหละว่า อ่าบอกิสวัตรในห่วงโมเดนาเพนเดนวนตั้งใจหนึ่งแสนกรี๊แล้วก็ต่อมาตอนนี้บอกอนุชาอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันเด้อสำหรับไล่สดมือนี้รายงานมือนี้พอสมนิ้่ะเนาะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแห้งขึ้นมาอีกแล้วขอบใจเลยไลเดอร์ที่สวยก็ไล่ก็แชร์ให้สำหรับเพจสถานีของพวกเราไม่ออกสายไม้ต้นดเสียงรโมเดนาเพนเดนวันตั้งใจ ขอบใจที่ทานติดตามฮับส้มขอบใจที่ทานกด Subscribe YouTube ขอบใจที่ทานกดติดตาม Facebook Page กินน้อย h a n n e l